ดำเนินไปทรงสมโภชพระปฐมเจดีย์และพระราชมณเฑียร ณ พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ 13 มกราคม 2453 มีราษฎรขุดได้แผ่นสำริดรูปกระบี่หนึ่งรูปและครุฑหนึ่งรูป เจ้าพระยาศรีวิชัยชนินชมสุนทราชุนเมื่อยังเป็นพระยาสุนทรบุรี สมุหเทศาภิบาลมณฑลนครชัยศรีได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเพิ่มขึ้น จากธงชัยราชกระบี่ยุทธพระครุฑพ่าใหญ่ที่มีมาแต่เดิม
นักข่าวมาสัมภาษณ์คุณตาคุณยายนะคะ
โดยธงชัยราชกระบี่ยุทธมีรูปวานรทรงเครื่องปักไหมสีขาวบนผืนผ้าสีแดง ส่วนธงชัยพระครุฑพ่ามีรูปครุฑปักไหมสีแดงบนผืนผ้าสีเหลืองขนาด 30 เซนติเมตรเท่ากัน คันธงทำจากไม้ชัยพฤกษ์ยอดหอกคร่ำทอง กาบธงผูกหางนกยูงสอดลงในแผ่นสำริดโบราณ โดยตลอดรัชกาลทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญธงนำเสด็จในขบวนราบราชองครักษ์ทหารบกเชิญธงราชกระบี่ยุทธทางขวา ราชองครักษ์ทหารเรือเชิญธงพระครุฑพ่าน้อยทางซ้าย
ไม่ได้มาครั้งนี้ครั้งเดียวนะเมื่อทัศกินเราก็มา
ต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว กระทรวงวังได้กราบบังคมทูลถึงระเบียบการเชิญธง
โอ้สวยมากเลย FC มาชมได้เลยนะคะ โอ้โห สมใจได้รอชมนะ FC เนาะ สมใจจริงๆเลยนะคะ ที่ให้เราให้รอชมนะคะ เดี๋ยวขออภัยมันมองมันไม่ชัดนี่แหละ นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกนะคะ มันไม่ค่อยแสงมันกระทบพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะพยายามนะคะ พยายามให้มันชัด ไอ้มองยังไงเนี่ยเดี๋ยว ปรับก่อนปรับก่อน โอเค ตอนนี้ถือโทรศัพท์สองมือเลย <laughs> ถือโทรศัพท์สองมือเลยค่ะ มือหนึ่งเป็นถ่ายคลิป มือหนึ่งก็จะเป็นถือไลฟ์สดนะคะ ให้ยืนเหรอคะ ให้ยืนเหรอคะ ให้ยืนนะคะ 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 โอเค ให้ยืนพอดีเลยนะคะ อ้าว เราถือกล้องนะ เราถือกล้องได้นะ โอ้โห สวยงามสมกับที่รอคอยเนาะ FC ให้ชม ด้านไลฟ์สดนี่ให้ชมแบบนี้ถึงจะเห็นชัดนะคะ พอเรา ส่งจอไปทางนู้นจะมองลักษณะ จะสะท้อนแสงย้อนแสงโดนแสงพระอาทิตย์พอดี ให้มารอชมด้านนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้อมทำคลิปให้ชมนะคะ เอาเครื่องนี้ทำคลิปให้ชม สวยมากสวยทุกสีเลยค่ะ นะคะ สีเหลืองมาแล้ว เหลืองก็สวย โอ้สวยสวยสวยเหลืองนี่ก็สวยนะคะ มันน่ะ หันมาทำไม กล้องอะกด2ทีหันมาแป๊ะเลย ภาพสวยมากขออภัยนะคะมันสะท้อนแดดพอดีเนาะ เราก็เลยต้องให้ชมแบบนี้ เอามาตั้งผิดมุมนะคะผิดมุมผิดมุม แต่ก็ทำคลิปไว้นะคะโอ้ยอยากตบมือก็มือไม่ว่าง <laughs> โอ้โห ฝากถือเนี่ยฝากถือเนี่ย ยังค่ะสารม้าน่าจะใกล้แล้วเนาะ น่าจะใกล้จะมาแล้วเนาะ สิ่งที่ FC รอ2 ชั่วโมง ผ่านไปแล้ว
You mean?
No.
In Boutique Sky Hotel. Boutique?
Sky Hotel.
Yeah, maybe. From here, you can see it.
รับอะไรดีครับ รับอะไรดีครับ
ค่ะรับข้าวก่อนนะคะกลับบ้านเดี๋ยวกิน
รับได้เลยครับ เอาเป็นอะไรฮะเขาจะแถมผัดไทยไปด้วย
Okay. Where are you from? From Phang Nga?
But near the bridge.
Okay.
The princess become the princess.
Yeah.
Now.
Yeah.
Now from this.
Yes.
Yes.
Really?
Yes.
No.
Over there, over there, over there. The princess, the princess, the white car, the white car, the white car. The sister of the king.
Ah, the sister.
The sister of the king.
There.
Nein, nein, ist schon vorbei.
Ja, aber da siehst du sie.
Ah, da, on the screen.
The car before the red car.
Yeah.
Do you ever her name?
Her name, Patip? Patip.
The king's sister.
Mm-hmm.
How old is the king? How old is the king? 72, 72, the king. Yes. She's well known princess. And his son,
His son.
His son of the king.
Okay.
King's son.
The Prince of Chumphon. This performance emphasized strength, coordination, and gracefulness.
สำหรับการแสดงประดิษฐ์ถือกำเนิดในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2502 โดยนายทหารนาวีโยธินไทยได้นำแบบท่าการแสดงมาจากทหารนาวีโยธินสหรัฐ
ว่าช่วงนี้ก็ขบวนเริ่มจะ
สามารถจัดการแสดงได้ในครั้งแรก
ตั้งแถว
From the United States Marine Corps
ขอขอบคุณ PFC ทุกท่านเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ